ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนๆนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับ เหมือนเดิมนะครับพบกันยามเย็นๆของทุกวันนะครับชมพระสมเด็จของ เอฟ ซี ที่ติดตามทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ ส่งพระมาร่วมแบ่งปันนะครับ อ่าอันนี้คือจะเป็นพระที่รับเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับเป็นของ เอฟ ซี ภูเก็ตนะครับ แต่ว่าที่เอามาให้ดูคือลงประมูลนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับด้านล่างปิดทองคำเปลวนะครับอันนี้เจ้าของพระ นะครับปิด ไม่ใช่ปิดมาตั้งแต่สมัยที่สร้างนะครับ อันนี้เป็น ทรงเจดีย์นะครับวัดระฆังคะแนนสำหรับลูกหลานนะครับอันนี้เป็นพระยุคต้นนะครับยุคต้นก็คือ ช่วงปีแปดห้านะครับถึงปีเก้าห้านี่ถือว่าเป็นพระยุคต้นนะครับเนื้อจะเป็นพระเนื้องานะครับ ไปพร้อมกันสององค์นะครับอีกองค์หนึ่งก็เป็นโพย้อย วัดระฆังเหมือนกันนะครับก็เป็น หลวงปู่นาคเช่นกันนะครับ องค์นี้ก็คือเนื้อผิวงานะครับเป็นโพย้อย อันนี้วันนะของท่านเนี่ยจะออกสี ขาวแบบ อมเหลืองนะขาวอมเหลืองคือ ผิวของท่านจะเป็นสีออกเหลืองแต่ว่าพื้นผิวของท่านจะเป็น คราบสีขาวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นยุคต้นของท่านนะครับ เนื้อผิวงาเหมือนกันนะครับโพย้อยนะครับวัดระฆังหลวงปู่นาค เนื้อ ผิวงานะครับ องค์นี้ไม่หักไม่ซ่อมนะทั้งสององค์เนี่ยคือไม่หักไม่ซ่อมนะครับสภาพนี้ บูชาขึ้นคอได้สบายนะครับสำหรับ ท่านไหนที่ยังไม่มีสายสมเด็จนะครับ สององค์นี้นะครับก็ ให้ผู้ใหญ่องค์หนึ่งแล้วก็ลูกหลานองค์หนึ่งพอดีนะครับ หรือว่าภรรยาแฟนอ่าโอเคนะครับสององค์ครับราคาเดียวราคาปิดด่วนอยู่ที่หน้าโพสต์นะครับ ตลับเลททั้งคู่นะครับถ้าไม่มีปิดด่วนก็จะปิดช่วงเวลา สามทุ่มห้านาทีถึงสามทุ่มสามสิบห้านาทีนะครับวันนี้มีพระมาจากที่ไหนบ้างแล้วจะได้รับเช่าองค์ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันนิดหนึ่งนะครับ อ่ามาจาก สมุทรปราการนะครับอ่า มา หกองค์นะครับสมุทรปราการมาหกองค์นะครับก็ได้หลวงปู่นาคนะครับวัด อินหนึ่งองค์นะครับอันนี้วัดอินนะครับ อ่าเนื้อเหมือนกันกับเมื่อกี้ครับแต่ว่าเนื้อจะ ช่วงปีเก้าห้านะครับ เนื้อผิวงามเหมือนกันแต่จะออกเหลืองกว่านะครับอันนี้หนึ่งองค์นะครับ เอฟ ซี ชลบุรีสององค์นี้คือ ยังไม่ใช่นะครับสององค์นี้ เป็นพระที่ ทำเลียนแบบขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อันนี้ อุบลนะครับอุบลสี่องค์ไม่ได้เช่าหานะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดเนี่ยมีได้องค์หนึ่งนะครับ อ่าสองสององค์สององค์ครับนี่คะแนนกับ อันนี้เป็นเจ็ดชั้น องค์นี้ ครั้งแรกนะที่เคยเห็นพระลักษณะแบบนี้นะครับคือเป็นเนื้อสมเด็จที่ แก่น้ำมันนะครับแต่ว่ามีเม็ดมวลสารที่เป็นเม็ดพระธาตุพระซุ้มกอเนี่ยอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เนื้อนี่ต้องบอกว่าแข็ง นะครับเนื้อแข็งเนื้อเนื้อเป็นผงน้ำมันนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นพระต้องบอกว่าเก่าเก่าพอสมควรนะครับ ไม่ใช่พระที่เพิ่งสร้างช่วง สองพันห้าร้อย นะครับ คาบไขขององค์พระด้านหน้าเนี่ยขึ้นสีขาว นะครับ อันนี้คือพระแท้ นะครับพระแท้ แต่ว่าจะเป็นออกที่ไหนเดี๋ยวขอไปดูครับแต่ว่าองค์นี้ผมเช่านะ องค์นี้ผมเช่าไว้ให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ คือเป็นพระเก่า ที่เป็นเนื้อแก่น้ำมันนะครับ เป็นเนื้อแก่น้ำมันซึ่งเป็นพระเนี่ยเจ็ดชั้นนะครับ พระเจ็ดชั้นแก่น้ำมัน เนื้อนี่แข็งปักเลยนะครับไม่ใช่เนื้อแบบ ไม่ใช่พระเนื้อใหม่ นะครับ เนื้อนี่แข็งปักเลยแล้วก็มีเม็ด ซุ้มกอด้วยนะครับ จุดดำจุดแดง เนี่ย ผิวเหมือนแบบ หินอ่อนแต่ว่าเป็นสีเหลือง นะครับผิวเหมือนหินอ่อนแต่เป็นสีเหลืองนะครับ องค์นี้นะครับผมเช่านะ เอฟ ซี ร้อยเอ็ดนะครับนี่ครั้งแรกเลยที่เห็นพระลักษณะแบบนี้คือ คือคาบเป็นคาบแบบ คาบสีขาวทั่วองค์เลย นะครับ แล้วพระเนี่ยอยู่ใน เนี่ยกรอบกระจกนะครับอยู่ในกรอบกระจกด้านข้างก็เหมือนแกะ อ่าอันนี้เพิ่งเคยเห็นนะครับอันนี้ผมเช่านะอันนี้ผมไว้ศึกษานะครับ เนื้อแข็งปักเลยนะครับ เหมือนหินอ่อน นะครับเนื้อแก่น้ำมันนะครับแต่ว่ามีมวลสารของพระสมเด็จ นะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่ง อ่าองค์นี้ครับก็เป็นปีเก้าห้านะครับหลวงปู่นาคนะครับ อันนี้ผมก็เช่านะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับส่วนด้านบนนะครับ เอฟ ซี กรุงเทพ อ่ะ เอฟ ซี กรุงเทพอ่าชุดนี้ ไม่มีองค์ได้เช่าหานะครับชุดนี้ของ เอฟ ซี กรุงเทพนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งครับแต่ว่า อ่าผมมีอ่า มีนาดูนใน เอฟ ซี กรุงเทพมีนาดูนมา องค์หนึ่งนะครับก็พอดีครับ ก็ท้ายคลิปนะผมขอเป็นช่วงท้ายคลิปนะสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากดูสายโรงงานของพระธาตุนาดูนนะครับนาคปกกับพระที่ผมรับเข้าเมื่อวานนะครับแตกต่างกัน แค่ไหนนะครับแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนลองลองชมได้นะครับเดี๋ยวช่วงช่วงท้ายคลิปนะเพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่ง ได้ลงไปนะครับ ท่านนี้มาจากนครปฐมนะครับ อ่ะ นครปฐมยังไม่มีองค์ที่ได้เช่าหานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็นของ เอฟ ซี ระยองนะครับ เอฟ ซี ระยองก็ไม่มีองค์ได้เช่าหานะครับเปิดพระวันนี้ ต้องบอกว่า แบบที่สะสมนี้ไม่ค่อยได้เข้าครับ เอฟ ซี ลพบุรี นะครับ วันนี้ เอฟ ซี ลพบุรีเนี่ยผมได้เช่า ผมได้สามองค์นะครับสามองค์ก็คือจะเป็นหลวงปู่นาคนะครับ หลวงปู่นาค อันนี้สมเด็จเผ่านะครับองค์นี้ก็ดูง่ายครับแบบนี้ผมได้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับสององค์นะครับวันนี้มาเพิ่มเติม แต่องค์นี้สภาพใช้จะน้อยครับพระค่อนข้างจะผิวเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปส่องนะครับ อีกองค์หนึ่งก็คือพระยุคอินโดจีนนะครับ องค์นี้เป็นปกโพนะครับแล้วก็ฐานผ้าทิพย์นะครับอันนี้เป็นพระเนื้องาที่ออกสีเหลืองนะครับผิวเหลืองนะ พระช่วงปีแปดสองนะครับ อันนี้ หลวงปู่นาคนะครับอันนี้หลวงปู่นาควัดอินนะครับอันนี้ออกปีเก้าห้านะครับ อ่ะโอเคนะครับสามองค์นะครับที่ผมสนใจนะครับ ของ เอฟ ซี ลพบุรีนะครับ อ่ะเดี๋ยว ท่านแรกก่อนนะครับท่านแรกที่ได้เช่าหาก่อนก็จะเป็นของ เอฟ ซี สมุทรปราการนะครับที่ หลวงปู่นาคนะครับอันนี้จะเป็นของวัดอินนะครับ อันนี้ก็เนื้อดูง่ายครับหยิบขึ้นมาก็ ไว้ ประมูลได้นะครับเป็นพระผิวงา วรรณะท่านเอกลักษณ์ก็คือออกเหลืองสว่างนะครับของวัดอินนะครับ อันนี้ เป็นพระแท้นะครับเป็นพระแท้แต่ความนิยมก็ หลายหลายท่านก็สะสมอยู่ครับหลายท่านก็สะสมอยู่อยากรู้ว่า หลวงปู่นาคที่ออกวัดระฆัง ออกวัดอินผิวลักษณะเป็นแบบไหนแต่ราคายังไม่ สูงนะครับราคายังไม่สูง แต่ก็หา หาไม่ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ด้านหลังนี่จะเหมือน ปั๊มนะครับปั๊มคล้ายๆกับพระประจำวัน เกิดนะครับ นี่เนื้อเนื้อดูง่ายนะครับนี่คือพระวัดอินทร์วิหารนะครับ หลวงปู่นาคนะครับองค์นี้ โอเคครับถ้ายังอยู่ผมก็จะเอาไว้ประมูลนะครับ นี่คือพระแท้นะครับ โอเคนะครับแตกต่างจากวัดระฆังไหมนะครับเนี่ยผมให้ดูผิววัดระฆังนิดหนึ่งนะครับ ผิววัดระฆังจะออกขุ่นนิดนึงนะครับอันนี้จะออกแบบเหลืองสว่าง ทรงพระแค่คล้ายนะครับของหลวงปู่นาควัดระฆังเนี่ยคือแขนท่านจะกว้าง กว้างกว่า แล้วก็ ดูผิวนี้จะจะเนียนกว่านะ ของวัดระฆัง ของ เอฟ ซี ลพบุรีนะครับ เนี่ยครับอันนี้เนื้อวัดระฆังนะครับ สมเด็จเผ่าวัดระฆัง เนื้อท่านจะออกสีแบบขาวแบบนวลๆนะครับแต่ตรงนี้จะออกผิวสีเหลือง เนี่ยพระสองวัดนะครับวัดระฆังองค์หนึ่งแล้วก็วัดอินทร์องค์หนึ่งแต่ว่าออกปีเดียวกันนะครับ อ่ะนี่นะครับ โอเค อันนี้ได้ ผมเช่าองค์เดียวครับองค์อื่น ยังไม่ได้เช่านะครับของ เอฟ ซี อ่าสมุทรปราการนะครับรับองค์เดียวครับหลวงปู่เผือกยังไม่ใช่นะครับ ต่อมาก็จะมาเป็นของ เอฟ ซี ร้อยเอ็ดนะครับ เอฟ ซี ร้อยเอ็ด เอฟ ซี ร้อยเอ็ดนะครับองค์องค์แรกที่จะได้ชมก็จะเป็นเจ็ดชั้นนะครับสมเด็จพิมพ์เจ็ดชั้น เนื้อของท่านจะเป็นเนื้อ อ่าผงน้ำมันนะครับ เนื้อจะออกเนื้อเหลืองแข็งนะครับเนื้อเหลืองนี่แข็งมากเลย คือคล้ายๆกับเนื้อที่เป็น จะบอกว่า ดูเหมือนจะนุ่มตานะครับดูเหมือนจะนุ่มตาแต่ภายในแกร่ง นะครับแต่ภายในนี่แกร่ง องค์นี้ผมเช่าไว้ศึกษานะครับเพราะว่า นี่น่าจะเป็นองค์แรกนะครับที่ผมเห็น ลักษณะเจ็ดชั้นนะครับ สังคติทางของท่านนี่ก็คือจะเป็นก้อนนูนขึ้นมาด้านบนนะครับ ผิวของท่านคือจะเป็นคราบสีขาวด้านหน้านะครับ อันนี้คือคราบขาวนี่คือคราบขาวธรรมชาติ นะครับคราบขาวธรรมชาติ เนี่ยตรงซุ้มด้านในของซุ้มนะครับเหมือนแกะอ่า เป็นเอกลักษณ์นะครับเหมือนแกะเป็นเส้น ครอบซุ้มนะครับเนี่ยตรงขอบขอบซุ้มทั้งสองด้านบนนะครับ แล้วดูเนื้อพระนะครับ เนี่ย คือถ้าผม <laughs> ปล่อยกลับไปนี่ก็น่าจะ เสียดายนะครับน่าจะเสียดายนะผมว่า พระองค์นี้คือไม่ใช่พระ ใหม่นะครับไม่ใช่พระใหม่ องค์นี้เป็นพระต้องบอกก่อนว่าเนื้อหาน่าค้นหานะครับน่าค้นหา ดูแท้ดูง่ายนะครับเป็นพระแท้ดูง่าย นี่น่าค้นหานะครับ คือเนื้อท่านจะเป็นเนื้อ แก่น้ำมันซึ่ง คือถ้าเป็นเนื้อน้ำมันสีแบบ เหลืองใหม่ๆสมัยก่อน สสมัยใหม่สมัยใหม่นะครับก็คือจะออกสีน้ำตาลนะครับแต่องค์นี้คือเนื้อแก่น้ำมันของท่านเนี่ย จะออกสีเหลือง นะครับสีเหลืองอ่อนๆแล้วก็มี มวลสารที่เป็นจุดดำ จุดแดงนะครับพระกำแพงซุ้มก่อ นะครับ เนี่ยด้านข้างนี่ เหมือนแน่นปักเลยนะครับด้านข้างเนี่ยเหมือนแน่นปักเลย นี่มีการ คูดนะครับมีรอยคูดฝนขอบให้เห็นอยู่นะครับ อันนี้น่าค้นหานะครับน่าค้นหา เนี่ยไว้ให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ ว่าองค์นี้ท่านมาจากวัดไหนนะครับ แต่ดูแล้ว เก่ากึกเลยนะครับ ไม่ใช่พระใหม่นะครับไม่ใช่พระใหม่ ดูลักษณะดูลักจากดูจากลักษณะทรงฐานนะครับ ทรงฐานนี้ไม่ใช่แบบแกะ มาใหม่แน่นอนนะครับ โอเคครับอ่านานหน่อยนึงครับแต่ว่า องค์นี้เช่านะครับองค์นี้ผมรับไว้นะครับโอเค นะครับ เจ็ดชั้น อีกองค์หนึ่งนะครับอ่ะองค์นี้องค์นี้เป็น ของหลวงปู่นาคนะครับปีเก้าห้า องค์นี้สภาพอ่าผิวนี่ค่อนข้างจะเดิมนิดหนึ่งครับ ผิวค่อนข้างจะเดิมๆนะครับพระใช้มาน้อยเอออย่างเงี้ยโอเคครับผมก็รับเข้าอยู่แต่ บางองค์นะครับที่แบบ ดำเมี่ยมมาเลยงั้นผมไม่ได้รับนะครับฝากดูดีนิดนึงถ้าไปหยิบจับ เนื้ออ่าผิวหน้าดำๆก็ ยังไม่ต้องส่งมาก็ได้นะครับเพราะว่าความนิยมหลวงปู่นาคนะครับคะแนน ถ้ามาแบบผิวงาใสๆโอเคครับนี่คือผิวเดิมของท่านนะครับ อ่าองค์สององค์นี้ยังไปไม่ได้นะครับ นี่ผมส่งกลับผมรับแค่สององค์นะครับ เจ็ดชั้นกับ สมเด็จ วัดระฆังหลวงปู่นาคนะครับ อ่าเลื่อนมาของ เอฟ ซี ลพบุรีก่อนนะครับที่ได้เช่าหานะครับที่ได้เช่าหาก่อนนะครับองค์แรกก็สมเด็จเผ่า อ่ะองค์นี้นะครับอันนี้ผมก็ให้ดูไปตอนแรกแล้วนะครับองค์นี้โอเคครับอันนี้เดิมๆนะครับเดิมๆ พระนี้แทบจะไม่ได้ใช้นะครับเพียงแต่ อ่าสภาพเนี่ย คือ เหมือนเก็บเก็บรักษาดีนะครับเก็บรักษาดี นี่ครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้มาองค์หนึ่งนะครับก็ส่งไปให้ เอฟ ซี สมุทรสาครนะครับ องค์นั้น เนื้อค่อนข้างจัดเพราะว่าใช้นะครับพระใช้มาใช้เนี่ยคือ ใช้ขึ้นคอใส่ตลับแต่ไม่ได้ใช้แบบ อาบน้ำอย่างนั้นนะครับ อันนั้นเหงื่อเข้าก็ไปทำปฏิกิริยาให้เนื้อพระเนี่ย ดูมีความแบบ สวยนะครับ อันนี้คือผิวเดิมของท่านนะครับผิวเดิมของท่าน อันนี้พระใช้มาน้อยนะครับ สมเด็จเผ่าวัดระฆังปีเก้าห้านะครับ หนึ่งองค์ที่รับนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับอันนี้เป็นปกโพ ฐานผ้าทิพย์นะครับ องค์นี้เป็นพระ ยุคต้นนะครับก็คือช่วงยุคปีแปดสอง ถึงแปดห้าอันนี้คือ ต้องบอกยุคอินโดจีนนะครับนี่เห็นไหมครับดูผิวแบบนี้คือดูง่ายเลยนะครับอันนี้เป็นปกโพฐานผ้าทิพย์นะครับ อันนี้เป็นพระ ยุคอินโดจีนนะครับ อันนี้ หาเจอยากอยู่นะครับ ยุคอินโดจีนเนี่ยหาเจอยากนะครับ นี่ดูง่ายนะครับคือเนื้อท่านเนี่ย ห่างกันประมาณสิบปีก็จริงนะครับห่างจากปีเก้าห้าประมาณสิบปีก็จริงแต่ว่าเนื้อท่านเนี่ย ค่อนข้างจะ ซึ้ง นะครับ เนี่ยถ้าอยากรู้ว่าเนื้ออินโดจีนมีลักษณะแบบไหนที่ใช้นะ เนื้ออินโดจีนแล้วพระในสภาพใช้ด้วยโอ้โหเก๋ากึกเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้วัดระฆังนะครับอันนี้วัดระฆัง เนี่ยผิววัดระฆังนะครับผิวงาวัดระฆังนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ปกโพนะครับฐานผ้าทิพย์นะครับ เพราะมีผ้าทิพย์เนี่ย มีผ้าทิพย์อยู่ตรงฐานนะครับก็เลยเรียกปกโพฐานผ้าทิพย์นี้ผม ไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยเห็นส่วนใหญ่จะเห็นของ หลวงปู่หินนะครับช่วงปีเก้าห้านะครับแต่นี้องค์ลึกๆอย่างนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ อ่ะอันนี้หลวงปู่นาคนะครับ วัดอิน อันนี้ถือพระคัมภีร์นะครับ อันนี้ก็ดูง่ายครับนี่วัดอินก็ เหมือนกับองค์แรกที่ผมให้ชมนะครับของ เอฟ ซี สมุทรปราการนะครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่นาคนะครับ อ่าโอเคนะครับอันนี้ผิวท่านจะสว่างเหลืองนะครับ โอเคนะครับ อันนี้รับรับสามองค์ครับ อ่าองค์อื่นเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับของ เอฟ ซี อันนี้องค์องค์เดียวนะครับ องค์นี้องค์เดียวมาจาก อ่ามาจากที่ไหนเนาะนี่ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับลพบุรีเหมือนกัน อ่ะท่านนี้มาจากลพบุรีเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นพระแท้นะครับ อันนี้เป็นพระแท้แต่ แต่ว่าไม่ใช่เนื้อของวัดระฆังนะครับ อันนี้ไม่ใช่เนื้อของวัดระฆัง แต่ว่าเป็นพระแท้นะครับ นี่คือพระเนื้อแท้นะครับ ไม่ใช่เนื้อของหลวงปู่นาค ไม่ใช่เนื้อของหลวงปู่หินนะครับ อันนี้สะสมได้นะครับ อันนี้สะสมได้นะครับ ไม่เก๊ครับ ไม่เก๊ไม่ใช่สายโรงงานนะครับ อ่าเดี๋ยวไป ของ เอฟ ซี อ่ะไล่ตั้งแต่ของ เอฟ ซี อ่ะทีละท่านก่อนเลยนะครับ ที่ไม่ได้เช่าหานะครับ ก็จะเป็น ชลบุรีก่อนนะครับ อันนี้ชลบุรี อันนี้เนื้อหลอกนะครับหลวงอ่าอันนี้คือ พระสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับ อันนี้พระเสมาวันทาวัดพับนะครับ อันนี้เนื้อหลอกนะครับ เนื้อหลอก นี่เนื้อไม่ใช่นะครับ แต่ว่าเลี่ยมเลี่ยมมาหลอกนะ อันนี้เลี่ยมหลอกครับ เนื้อผิด นะครับ นี่เนื้อผิดนะครับ ถ้าส่องดูแล้วโอ้โหเก่าจังอาจารย์เนื้อผิด <laughs> คือผิดเนื้อนะครับ ผิดเนื้อ ถ้าถ้าส่องนี่จะหลงครับ แต่ถ้าไม่ส่องนี่คือดูดูง่ายเลยนะครับ เนี่ย อันนี้คือ เนื้อหลอกนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้ครับ อันนี้ก็เนื้อหลอกครับ เนี่ยดูหลังหลังดูสวยไหมหลังดูสวยนะครับ ถามว่าหลอกดีไหม ผมว่าหลอกไม่ดีนะครับ พระหลอกไม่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 ดีครับ พระหลอกไม่ดี คือว่า ในในมุมมองของผมนะ แบบนี้คือตัวผมมองคือดูง่ายนะครับ แต่ว่าท่านที่ เริ่มศึกษาใหม่เนี่ย แบบนี้ไม่ใช่แบบ เก๊แบบดูง่ายนะ อันนี้คือ ดูยากอยู่นะ เพราะว่าทรงท่าน ทรงท่านสวย แล้วก็เนื้อแบบเฮ้ยอ่าประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวผมนะ ผ่านมาเยอะครับก็เลย ดูง่ายครับอ่าโอเค ไปต่อของ เอฟ ซี สมุทรปราการนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้ผมส่งกลับนะ อันนี้แท้แต่ว่าไม่แน่ใจครับว่าท่านไหนนะครับ อันนี้ส่งกลับก่อนนะครับ อันนี้เนื้อหลอกนะครับนี่เนื้อหลอกเนื้อคล้ายๆกับ นี่เนื้อคล้ายๆกัน แต่ว่าองค์นี้มวลสารจะจัดกว่า ถ้าส่องนี่หลงเลยนะครับ ถ้าส่องนี่บางท่านนี่ขอราคานะครับ อ่ะนี่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว เนื้อท่านผิดอยู่นะครับอันนี้ผมส่งกลับนะครับ รับองค์เดียวนะครับรับองค์เดียว อันนี้ของ เอฟ ซี อุบลนะครับ ชุดนี้ยังไม่ได้เช่านะครับ อันนี้ก็ดีอยู่นะครับแต่ว่า น่าจะต่างที่นะองค์นี้นะครับ องค์นี้ยังนะครับ ต่อของ เอฟ ซี กรุงเทพนะครับชุดนี้สมเด็จไม่มีองค์ที่ผมได้เช่านะพระอื่นก็คนละเนื้อหาที่ผมเล่นอยู่นะครับ อย่างร้อยปีก็ดูง่ายนะตัวผมนะครับ อันนี้เนื้อร้อยปีที่เป็นเนื้อหลอกนะครับ อันนี้วัดเกตก็คนละเนื้อครับแบบนี้นะครับแบบนี้ยังไม่ได้เช่าครับ อันนี้ผมส่งกลับให้นะครับอันนี้หลวงปู่ทิมนะครับ อ่าอันนี้ยังไม่ยังยังไม่ใช่เนื้อของท่านนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ผมส่งกลับให้นะครับ คือไม่มีองค์ที่ได้เช่าหาครับ ก็มีอ่านาดูนครับพระนาดูนที่ โอ้ถ้าถ้ามาตั้งแต่เมื่อวานผมก็ให้ดูตั้งแต่เมื่อวานนะครับนาดูนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงครับพระเนื้อดินเผาอายุพันกว่าปีนะครับ ก็เนื้อก็แทบจะเป็นหินนะครับเนื้อแทบจะเป็นหิน อันนี้คือลักษณะ ที่เห็นกันอยู่ทั่วไปนะครับแบบนี้นะครับ หาได้นะครับ นี่แต่ว่าองค์แบบองค์อย่างนี้นะครับหาไม่ง่ายนะครับอันนี้ผมให้ดูข้างหลังนิดนึง อันนี้คือจะทำเหมือนมีลาดำที่ว่าพระมีอายุนะครับแต่จริงๆแล้ว พระดูไม่เก่านะครับพระดูไม่เก่า เดี๋ยวผมส่องให้ดูนิดนึงด้านหน้านะครับ ของ เอฟ ซี ท่านนี้ก่อนนะครับ อันนี้พระจะมีน้ำเป็นสีเขียวๆนะครับ อันนี้ที่ผมแจ้งไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ว่าแบบที่ผมสะสมนะครับ อ่ะอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีคราบไขสีขาวนะครับที่ดันออกมาจากเนื้อในขององค์พระนะครับอันนี้คือคราบอายุของท่านนะครับ นี่ต้องบอกว่าเป็นพระเนื้อดินนะครับพระเนื้อดินไม่ใช่พระ เนื้อหินนะครับเพียงแต่อายุ แบบนานมากนะครับก็เลยแข็ง เหมือนหินไปแล้วนะครับพระเนื้อดินเผานะครับ ถ้าเป็นพระแผงตัดตัดออกมานี่คือจะเป็นแบบชั้นของ ดินเลยนะครับ ด้านหน้านิดนึงครับ ดูแป๊บเดียวครับอลองไปดูคลิป ที่แล้วได้ครับอันนี้ผมให้ดูเทียบเนื้อหาของพระที่ เอฟ ซี มาแล้วก็ผมไม่ได้เช่านะครับ แบบนี้ พื้นที่ไม่เล่นกันนะครับ อ่ะนี่นะครับตัวผมเล่นแบบนี้นะครับ นาคปกนาดูนนะครับ พระ อายุเป็น พันกว่าปีนะ อันนี้คร่าวๆคือ นี่ครับ อันนี้คือ คาบ ทรายนะครับคาบทรายนะครับอันนี้คือ ขุดพบนะครับขุดพบก็คือจะมี ผิวทรายที่อยู่ ตามองค์พระบางองค์ก็ทำความสะอาดแต่ ก็ยังคงเห็นนะโอเคครับอันนี้ก็ อ่า มีหลายท่านก็ถามอยู่นะครับแต่ว่าตัวผม เป็นพระที่บ้านนะก็เลยขอไว้บูชาก่อนนะครับขอไว้บูชาก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวไปต่อครับ ขอต่อ เอฟ ซี นครปฐมนะครับ นครปฐม อันนี้หลวงปู่ทวดยังไม่ใช่นะครับ อันนี้ ยอดขุนพลแต่ว่าเป็นพระใหม่นะครับก็สะสมได้ครับอันนี้เป็นพระใหม่เนื้อผง นะครับหลังปี สองพันห้าร้อย นะครับ คือองค์ที่เช่าหาเนี่ยไม่มีนะครับ เอฟ ซี นครปฐมนะครับนี้ ตุ๊กตาแต่ว่าไม่ไม่ใช่นะครับเนื้อไม่ใช่ อันนี้ผมส่งกลับให้นะครับอันนี้ไม่มีเนื้อที่ผมเล่นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ เอฟ ซี ระยองนะครับอ่ะเหมือนกันครับท่านนี้ ยังไม่มีองค์ที่ได้เช่าหานะครับ อันนี้คือคนละเนื้อกับที่ผมเล่นนะครับ อันนี้คนละเนื้อกับที่ผมเล่นนะครับ อ่ะแบบนี้ยังไม่ได้สะสมนะครับ อันนี้ยังไม่ได้สะสมนะครับ อ่ะอันนี้ยังไม่ได้สะสมนะครับ อันนี้ก็ยังนะครับ ดูทุกองค์ครับอตอนแกะเรียงผมก็ดูทุกองค์ครับแต่ว่า เนื้อหาจะคนละแบบอยู่ครับ เป็นพระใหม่แต่ว่าใหม่นี่คือใหม่ไม่แท้อันนี้ร้อยแปดปีนะถ้าเห็นจุดตรงฐานชั้นบนเนี่ย อันนี้ร้อยแปดปีแต่ เนื้อไม่ใช่นะครับอ่าไอ้อันนี้ไม่ใช่ร้อยแปดอันนี้ร้อยสิบแปดนะครับแต่ว่าเนื้อไม่ใช่นะครับ ไอ้หลวงปู่นาคนะครับ โอเคนะครับ อ่าไม่มีองค์ที่ได้เช่านะครับผมส่งกลับนะครับ ของ เอฟ ซี ระยองนะครับ ไปต่อของ เอฟ ซี อันนี้ก็แจ้งไปแล้วนะครับได้สามองค์นอกนั้นก็ ยังไม่ได้เช่าหาแต่ว่าองค์นี้ก็คือสะสมได้นะครับอันนี้ซุ้มระฆังหลวงหลวงปู่นาคนะครับ อันนี้แต่เป็นองค์ใหญ่องค์องค์ใหญ่ องค์ใหญ่ครึ่งหนึ่งนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นรูปเหมือนนะผม องค์ก่อนเนี่ยคือเช่าอยู่นะครับ อันนี้ปีเก้าห้าแต่ว่าเนื้อหลอกนะครับอันนี้ปีเก้าห้าเนื้อหลอก นะผมหยิบออก อันนี้ก็ทรงสวยนะนะอันนี้ทรงสวยนะครับต่อแล้วแต่มุมมองครับอันนี้แล้วแต่มุมมอง แต่ว่าตัวผมก็ยังไม่ได้เช่านะครับ ผมแยกออกนะครับ นี่แยกออก อ่ะอันนี้ก็ทรงสวยนะอันนี้ก็ทรงสวยครับแต่ว่าเนื้อก็ยังคนละแบบอยู่ครับ อันนี้เนื้อหลอกนะครับ ไอปีเก้าห้าแต่ว่าเนื้อเนื้อท่านเนื้อหลอกนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ก็คนละเนื้ออยู่ อันนี้ดูแล้วนะครับ อันนี้ยังนะครับ อันนี้ยังนะครับ นางพญา อกคุด โอเคนะครับสามองค์ครับผมผมรับสามองค์นะครับ สมเด็จเผ่า สมเด็จปกโพ ยุคอินโดจีนนะครับฐาน พระทิพย์นะครับแล้วก็หลวงปู่นาควัดอินนะครับถือพระคัมภีร์ โอเคนะครับก็ วันนี้ได้รับเข้าเนี่ยจะเป็นไม่ไม่มีถึงยุคนะครับก็ถือว่าใกล้เคียง สุดก็คือจะเป็นเจ็ดชั้นองค์นี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงสุด นะครับที่ได้วันนี้นะครับก็จะเป็น ปีแปดห้านะครับยุคอินโดจีนนะครับปกโพ แล้วก็สมเด็จเผ่า รูปเหมือนถือพระคัมภีร์นะครับวัดอินนะครับเก้าห้า อ่าแล้วก็ พิมพ์ใหญ่ของวัดอินนะครับหลวงปู่นาคนะ อันนี้ก็หกองค์ที่รับเข้านะครับแล้วก็พระประมูลสององค์นะ โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเปิดพระต่อนะครับ ขอบคุณมากนะครับ